พูดคุยกันต่อเรื่องของการพระราชทานอภัยลดโทษให้กับคุณทักษิณชินวัตรโดยเฉพาะขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
ครับ
เมื่อวานนี้พอราชกิจจานุเบกษามีการประกาศออกมาปรากฏว่านักข่าวของเราก็โทรศัพท์สายตรงไปเช็คกับท่านรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามนะคะถึงขั้นตอนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่ะโดยท่านรองวิษณุบอกแบบนี้นะคะว่าขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะต้องดำเนินการตามปกติเหมือนกับนักโทษทั่วไปเมื่อนายทักษิณหายป่วยก็จะกลับเข้าเรือนจำถ้าอาการป่วยไม่ดีขึ้นก็ยังคงต้องรักษาตัวต่อไปและเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วก็บังคับใช้ได้ทันทีตั้งแต่วันที่มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมโปรดกระหม่อมลงมาซึ่งนายทักษิณไม่สามารถที่จะขอพระราชทานอภัยโทษได้อีกเพราะเป็นพระมหากรุณาธิคุณลงมาแล้วและนายทักษิณต้องถูกจำคุกอีกหนึ่งปีไม่มีการลดหย่อนโทษอีกแล้วเพราะเป็นพระราชอำนาจเด็ดขาดแล้วค่ะ
ครับผมทีนี้ไปดูในส่วนของคดีความที่ยังคงมีกันอยู่ราวๆถึงสี่คดีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นคดีที่อยู่ระหว่างการไต่สวนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชสองคดีนะครับประกอบด้วยคดีทุจริตการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือที่ทุกคนเข้าใจกันคือ จี ทู จี เนี่ยนะครับล็อตสองรวมแปดสัญญาและคดีถูกกล่าวหาอนุมัติสั่งซื้อเครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ ถึง ห้าศูนย์ศูนย์ และ เอ สามสี่ศูนย์ ถึง หกศูนย์ศูนย์ ของบจของบมจ.การบินไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้มีหนี้สินเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนอีกสองคดีคุณผู้ชมครับคือคดีของคุณทักษิณเป็นผู้ต้องหาตามคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศหมิ่นเบื้องสูงของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทและคดีสุดท้ายคือคดีร่วมกันหรือใช้ผู้อื่นกระทำความผิดก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามห้านั่นเองฮะ
ค่ะขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะคือต้องอธิบายเรื่องนี้แบบนี้นะแยกเป็นสองส่วนสองประเด็นการอภัยโทษก็คือการอภัยโทษ
อืม อืม
เป็นพระราชอำนาจของในหลวงนะคะที่มีรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่แหละรองรับที่ถือว่าเป็นที่เด็ดขาดแล้วไม่สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์หรือว่าร้องเรียนอะไรได้นะคะเพราะว่ามันจบไปแล้วคุณผู้ชมแต่หลังจากนี้ถ้าไปดูตามเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์คุณทักษิณชินวัตรยังมีโอกาสได้รับการพักโทษ
อืม อืมครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้เท่ากับว่าคุณทักษิณเนี่ยเหมือนกับการรับโทษมาแล้วสองในสาม
อืม
ซึ่งถ้าเกิดรับโทษมาแล้วสองในสามเนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าได้รับสิทธิ์การพักโทษ
อืมครับ
การพักโทษที่ว่านี้นั่นหมายความว่ากรณีโทษที่เหลืออีกหนึ่งปีของคุณทักษิณชินวัตรคุณทักษิณไม่ต้องจำคุกต่อให้ครบหนึ่งปีนะหลังจากที่จำคุกมาแล้วสิบวัน
ครับ
นับตั้งแต่เดินทางกลับถึงประเทศไทย
อืม
มันมีขั้นตอนแบบนี้คุณผู้ชมคะเพราะว่าถ้าหากพิจารณาคดีของคุณทักษิณที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษเหลือจำคุกหนึ่งปี ในทางของกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าคุณทักษิณจะต้องจำคุกต่อให้ครบหนึ่งปีจากที่จำคุกมาแล้วสิบวัน เพราะเมื่อโทษจำคุกเหลือน้อยลงก็คือลดจากแปดปีค่ะก็จะทำให้เข้าเกณฑ์การขอพักโทษนะคะซึ่งมีเงื่อนไขคือต้องได้รับโทษมาแล้ว รับโทษมาแล้วสองในสาม
ครับ
เหลือโทษเนี่ยก็คือหนึ่งในสาม กล่าวคือจากเดิมคุณทักษิณจะต้องจำคุกหนึ่งปีกว่าๆถึงจะพักโทษได้ใช่ไหมอย่างที่เรานับกันก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อก็คือหนึ่งปีแปดเดือน
อืม ครับ ครับ
แต่พอมีพระราชทานอภัยโทษลงมาเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเหลืออีกเพียงแค่สี่เดือนเท่านั้นที่คุณทักษิณเนี่ยต้องรับโทษ
หนึ่งในสาม
หนึ่งในสามก็คือจำคุกจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
ไม่เกินสี่เดือน
อืม
ก็ได้ปล่อยตัวแล้ว
ครับ
นะคะขณะเดียวกันเนี่ยด้วยอายุแล้วก็วัยของคุณทักษิณที่ตอนนี้อายุเกินเจ็ดสิบปีนะคะตลอดจนมีข้ออ้างเรื่องของปัญหาสุขภาพก็อาจจะทำให้เงื่อนไขนี้คลายความเข้มงวดลงไปอีกและยิ่งหากคุณทักษิณอยู่ในสถานะนักโทษชั้นเยี่ยมเพราะว่าไม่ได้ทำตัวไม่ดีอะไรก็นอนป่วยติดเตียงอย่างเดียวการนอนอยู่โรงพยาบาลก็เท่ากับจำคุกอยู่แล้วก็จะได้ลดวันต้องโทษไปอีกแบบอัตโนมัติอีกเดือนละห้าวัน สี่เดือนก็เท่ากับยี่สิบวันนะคะเกณฑ์การขอพักโทษก็จะลดลงเหลือติดคุกจริงๆก็คือสามเดือนนิดๆคุณผู้ชม ระยะเวลาสามเดือนเนี่ยถ้านับไปเรื่อยๆก็จะใกล้กับเดือนธันวาคมนะคะซึ่งเดือนธันวาคมก็จะมีวันสำคัญของชาติและคุณทักษิณอาจได้ลดโทษแบบอภัยโทษหมู่อีกครั้งในวาระนั้น
อืม
ซึ่งความเป็นไปได้เนี่ยก็มีทั้งการได้พักโทษหรือว่าอาจจะพ้นโทษแบบกลับบ้านไปเลยไม่ต้องติดกำไล อี เอ็ม แล้วก็ไม่ต้องมารายงานตัวด้วย เหลือแต่ที่ต้องสู้ต่อ
ครับ
ก็คือภารกิจอีกสี่คดีที่เหลือที่เราเล่าให้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าพูดกันแบบตลกร้ายสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบคุณทักษิณนะคาดว่าไม่เกินสิ้นปีนี้แหละคงได้เห็นคุณทักษิณหายป่วยอยู่นอกคุกแล้วก็ได้ออกจากโรงพยาบาลตำรวจพ้นโทษจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้กลับบ้านเลย
อืม คือหนึ่งในนั้นในส่วนของอายุของคุณทักษิณเอง เกิน เจ็ดสิบ ปี
ค่ะ
ก็ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพที่มีการบินกลับมาแล้วก็มีการตรวจมีหลายโรคด้วยใช่ไหม
อืมใช่มีโรคหลอดเลือดหัวใจตีบใช่ไหมความดันโลหิตสูงมีเรื่องเรื่องของปอดอักเสบด้วย
อืม อืม อืม
เออ
เท่ากับว่าตอนนี้สาระสำคัญคือหลายๆคนเนี่ยก็มีการตีความกันไปว่าวันที่ สิบสาม ตุลาคม
ค่ะ
หรือว่าวันที่ ห้า ธันวาคม ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่คุณทักษิณนั้นออกมา
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม หนึ่งในนั้นคุณผู้ชมครับก็คืออาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง ซึ่งท่านเป็นนักวิชาการนะครับ เมื่อวานนี้ได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวเช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับ บอกว่าวันที่ สิบสาม ตุลาคม และวันที่ ห้า ธันวาคม ก็จะได้ลดโทษอีก หมายถึงตัวของคุณทักษิณชินวัตรนะครับ อยู่โรงพยาบาลอีกระยะหนึ่งเท่านั้น ไม่ต้องห่วงครับ นอกจากนี้อาจารย์เจิมศักดิ์ยังได้นำอินโฟกราฟิกของกรมราชทัณฑ์ที่เกี่ยวกับการลดโทษ พักโทษและพ้นโทษมาให้ดูด้วยนะครับ การลดโทษนะครับ หมายถึงการลดวันต้องโทษจำคุกแก่นักโทษเด็ดขาด เท่ากับว่าลดโทษแต่ยังอยู่ในคุกนะครับ การพักโทษหรือว่าพักการลงโทษคือการปล่อยตัวนักโทษเด็ดขาดออกมาอยู่นอกเรือนจำก่อนกำหนด โทษภายใต้เงื่อนไขการคุมประพฤตินะครับ การพ้นโทษคือการได้รับอิสรภาพ การจำคุกโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ อินโฟกราฟิกของกรมราชทัณฑ์ยังได้อธิบายเกี่ยวกับพระราชการพระราชทานอภัยโทษซึ่งผลจากการพระราชทานอภัยโทษนะครับที่นักโทษเด็ดขาดอาจได้รับได้แก่ การพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวการพระราชทานอภัยโทษลดโทษและปล่อยปล่อยตัวพ้นโทษ และก็การพระราชทานอภัยลดโทษนั่นเองครับ
ค่ะขณะเดียวกันอีกหนึ่งท่านนะคะที่ออกมาวิเคราะห์เรื่องนี้ว่าหลังจากได้รับการพระราชทานอภัยลดโทษแล้วสถานีต่อไปของคุณทักษิณนั่นก็คือการพักโทษ
ครับ
คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้คุณผู้ชมคะนั่นก็คือพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรนะคะเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมท่านบอกเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมคะว่าหลังจากคุณทักษิณได้รับการอภัยลดโทษแล้วคุณทักษิณยังคงต้องถูกควบคุมตัวต่อไปนะคะเพราะคุณสมบัติในการพักการลงโทษตามหลักเกณฑ์เดิมกำหนดว่าจะต้องรับโทษแล้วหนึ่งในสามหรือสามเดือนโดยสามารถควบคุมตัวอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจได้ตลอดสามเดือนเลยและเมื่อครบสามเดือนแล้วสามารถขอพักโทษโดยกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ติดกำไล อี เอ็ม ได้นะคะแต่ก็อาจจะมีช่องทางอื่นเซอร์ไพรส์กว่านี้
ครับ
นั่นก็คือไม่ถึงสามเดือนก็ได้อย่างที่บอกไปมันก็มีเรื่องของเงื่อนไขพิเศษอย่างกรณีการเป็นผู้ต้องขังสูงอายุแล้วก็มีโรคภัยเนี่ยรุมเร้าก็อาจจะแบบไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลสามเดือนไม่ต้องอยู่ในเรือนจำสามเดือนคือติดกำไล
อืม ครับ อืม ครับ
อี เอ็ม แล้วก็กลับบ้านได้เลยเพราะว่าต้องอ้างเหตุไงว่าต้องไปพบหมออะไรแบบนี้นะคะ
อืม ครับ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะ ทางด้านของพันตำรวจเอกวิรุธยังบอกด้วยนะว่าหลังจากนี้เนี่ยเตรียมตัวรอฟังข่าวเซอร์ไพรส์เรื่องการขอพักโทษของคุณทักษิณได้เลย อืมอาจจะมีเซอร์ไพรส์หลังจากนี้อีกนะคะ
อืม โอ้
ยังไม่หมด
หลายคนก็มีการคาดการณ์กันไปต่างๆนานาว่าเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นวันที่สิบสามหรือเปล่า
อ่า
หรือจะเป็นวันที่ห้าธันวาคม
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีการอภัยโทษหมู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอืมก็
ก็ว่ากันไปคุณผู้ชม
ถ้าสรุปง่ายๆก็คือภายในสิ้นปีนี้แหละคุณทักษิณเนี่ยนะคะก็จะได้รับอิสรภาพ